คู่เอกคู่นำรายการมาแล้วนะครับ หนึ่งบางชันนะครับพบกับมาตินพันเพชรนะครับฝั่งที่หันหลังนะครับทีมงานของเกาะเพชรฟาร์มนะครับ หนึ่งบางชันนะครับ ใช้ แปรล้วนๆนะครับส่วนมาตินพันเพชร หลังเท้าล้วนๆนะครับ คู่นี้ชิงรางวัลอยู่ที่ สี่ร้อย เค นะครับหลักแสนนะฮะสำหรับตะกร้อคู่นี้นะครับ ตะกร้อเตะสอง option ในเกมเดียวนะครับ เจ็ดแต้มแรก ทางด้านของเอ่อกระโดดไม่ได้ทั้งสองฝั่งนะครับหนึ่งบางชันแปรไม่กระโดดนะครับส่วนมาตินพานเพชรหลังเท้าไม่กระโดดนะครับส่วนเจ็ดแต้มหลังนะครับหลังจากเจ็ดแต้มไปแล้วแปดถึงสิบสี่แต้มนะครับ กระโดดได้ทั้งสองฝั่งนะครับเสิร์ฟหลังเท้าด้วยกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มาดูนะครับแปรล้วนปะทะหลังเท้าล่างนะครับใครจะเข้าวินชิงหลักแสนสลับค่ำคืนนี้คู่เอกคู่นำรายการนะครับอยู่ด้วยกันที่สนามรามอินทราสี่สิบแยกสามสิบห้านะครับ ถ้าพูดถึงนะฮะตะกร้อเก๋าเกมต้องยกให้ฝั่งนี้นะครับหนึ่งบางชัน เก๋าเกมนะครับประสบการณ์โชกโชนนะครับ ส่วนมันตินมันเพชร เป็นตะกร้อฟอร์มกำลังสดนะครับดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับ สามไฟหลังสุดนะครับเอาชนะ มาได้ตลอดนะครับ ล่าสุดนะครับเอาชนะทางด้านของปักทบ ธนุศักดิ์ลาวิโรจน์มาได้นะครับในเกมเดี่ยวหลังเท้านะครับกระโดดได้กับ ไม่กระโดดนะครับที่สนามแห่งนี้เลยนะครับสำหรับมาตินพันเพชรนะครับ ส่วนหนึ่งบางชันนะครับเหลี่ยมนี้นะครับไม่ค่อยจะได้เล่นเท่าไหร่นะครับเหลี่ยมหลังเหลี่ยมแปร ส่วนใหญ่จะ เล่นในเหลี่ยม เดี่ยวข้ามหัวแปรนะครับ แต่ว่าก็เคยเล่นนะครับสลับแปรล้วนๆสำหรับหนึ่งบางชันนะครับ เป็นตะกร้อเบสิกอยู่แล้วนะครับสลับเหลี่ยมแปรของหนึ่งนะครับ มีความเหนียวแน่นนะครับ แปรดีทิศทางคมนะครับมาตินพานเพชรก็ไม่ธรรมดานะครับ ถ้ากระโดดได้เนี่ยยิ่งเป็น ลูกถนัดของมาตินเลยนะครับกระโดด แตะหน้าเน็ตนะครับ การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับเป็นทางด้านของหนึ่งบางชันนะครับได้ออกเกมเสิร์ฟก่อนนะครับ ศูนย์ต่อศูนย์นะเกมเสิร์ฟของหนึ่งบางชันนะครับจี้ไปมาตินลำเลียงมา กระแทกหลังนะฮะหน้าซ้ายหนึ่งรับแล้วก็แปรยงหลังนะครับหน้าซ้ายมาตินหนึ่งสอง แกมาก่อนนะยงหลังหนึ่งมา ไหลไป ยอดขวา ลูกนี้ตะกร้อออกนะครับ เป็นฝั่งมาตินได้เสิร์ฟนะครับ มาตินนี่เขาสไตล์ยั่วยุนะครับ
สำหรับมาตินคนนี้
สมาธิต้องมานะครับสำหรับหนึ่งบางชันหลุดไม่ได้นะครับถ้าหลุดนี่เข้าทางมาตินทันทีนะครับ เป็นฝั่งมาตินพันเพชรได้เสิร์ฟนะครับ
หนึ่งคนละนะฮะสวัสดีด้วยนะครับ
ศูนย์ต่อศูนย์นะครับมาตินพันเพชรได้เสิร์ฟนะครับ
แต้มอยู่ที่ศูนย์ครับ
มาตินนะฮะตีด้านซ้ายนะครับหนึ่งยังอยู่โยกไหลไป วางโยงหลังมาตินตักได้ไหลมา
ดูจังหวะของ
ตัดยอดหน้าขวาโอ้โหหนึ่งวันชันยังทันอยู่หนึ่งสองสามแปรไปขวามาตินหนึ่งสองหยอดจังหวะสองเรียบร้อยแต้มแรกมาแล้วนะครับนี่นะมาติน หนึ่งบางชันนี่เดินหนีเลยนะ ไม่อยากจะ ดูนะฮะกลัวสมาธิหลุดนะครับหนึ่งบางชัน หันหลังเดินเลยนะฮะ มาตินนี่สไตล์ยุยุนะครับ มาตินตัวเดียวอย่าไปครับผมนะคุณนิรันดร์ โสภากลนะครับเชียร์มาตินมานะครับรักใครเชียร์ใคร เม้นมาได้นะครับ กองเชียร์ของใครนะ ถ้าชอบแปรล้วนต้องฝั่งนี้นะครับถ้าชอบหลังเท้าล่างฝั่งโน้นนะ
ด้วยหลังเท้าของมาตินแล้วครับหนึ่งวัน
แต่นะครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับเกมเสิร์ฟของมาติน กี่ซ้ายนะครับหนึ่งลากไป แปรยงหลังนะครับมาตินดักได้ยกไหลมา ตัดยอดขวานะครับหนึ่งสองโอ้เล่นจังหวะสองนะมาติน กระแทกหลัง อุ้ยลูกนี้ออกนิดเดียวนะครับ แต่นะครับศูนย์ต่อหนึ่งนะครับเกมเสิร์ฟของหนึ่งบางชันนะครับหลังเท้าไปนะครับจีน่าขวาเอ้าหลุด เรียบร้อยนะฮะเป็นแต้มนะครับ ตามตีเสมอได้สำเร็จสำหรับทางด้านของหนึ่งบางชันนะครับสกอร์ขยับมาเท่ากันอยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ทางด้านของทีมงานมาเพชรพีโดก็มานะครับ แต้มหนึ่งเท่านะครับ มาตินกระแทกหลังมาหนึ่งลากไป แต่หลังมาตินอยู่ แกมานะกระแทกหลังหนึ่งกระชากไป แปหลังยังได้มาตินหนึ่งสองสามยอนะหนึ่งจังหวะสองตัดซ้ายยังตักหลังเท้าได้อยู่ อุ้ยแปรมาขวาหนึ่งบางชั้นยังเร็วอยู่ กระแทกหลังๆโอ้โหมาติน ยาวมาก่อนนะแก้ไขนะครับโอกาสของหนึ่ง ลำเลียงไป ทัดหัวเน็ตยังได้นะมาติน ตัดยอดขวาโอ้ โอ้ นี่ฮะ มาติน เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งมาตินพานเพชรนะครับ แต้มนะครับหนึ่งเท่านะครับมาตินพานเพชรได้เสิร์ฟ ตัดยอดมาหน้าขวานะครับหนึ่งบางชัน กระแทกหลังนะครับยังได้อยู่ มาตินกระแทกคืนนะฮะ หนึ่งไหลไป โยงอีกครั้งหนึ่งยังถอยทันนะฮะมาติน แก้ข้ามมาก่อนนะครับซ้าย ขวา แล้วก็วางซ้ายไปนะฮะมาตินตักซ้ายขวาไหลมา ตัดยอด สายสุดนะฮะหนึ่งกระแทกจังหวะสองมาตินไหลมาวางหน้าขวาโอ้โหยังอยู่นะหนึ่งลูกนี้ไกลนะครับต้องแก้นะครับแปะซ้ายข้ามไปมาตินลากมาหน้าเน็ตแล้วก็โอ้ยยอดดีสวนไปจังหวะเดียวนะฮะมาตินหนึ่งสองสามวางซ้าย ไม่ข้ามนะครับไม่เป็นแต้มนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ แต่นะครับหนึ่งเท่านะครับหนึ่งบางชันได้เสิร์ฟนะครับ กระแทกยัดไปหน้าขวานะครับมาตินไหลมาอืมนะฮะตรงตัวนะครับหนึ่งยังได้อยู่ไหลไปวางหน้าซ้ายมาตินหนึ่งสองได้โอ้โหลูกนี้ นี่โอ้มาติน เอาละฮะเริ่มจะมาแล้วนะฮะเกมยั่วยุของมาตินนะครับ แต่นะครับหนึ่งเท่าเกมเสิร์ฟของมาตินบันเพชร กระแทกมาหน้าซ้ายนะ หนึ่งลากไป วางขวามาตินหนึ่งสองสาม ไม่ข้ามลูกไกลเนตนะครับเปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ แต่นะครับหนึ่งเท่านะครับเกมเสิร์ฟของหนึ่งบางชัน ลูกนี้กระแทกน้ำหนักไปไม่ข้ามนะครับ
คือการที่หนึ่งบางชันดอกจุดแปรผันจุดพลิกผัน
แต่นะครับหนึ่งเท่านะครับเกมเสิร์ฟของมาตินพันเพชรนะครับ
แต้มอยู่ที่เดิมครับหนึ่งเท่า
กระแทกไล่ขวานะฮะหนึ่งเอารับลันจังหวะสองได้ไหม
เอาละครับเพี้ยนไปเลยแหละครับ
ลูกนี้ตะกร้อออกเป็นแต้มนะครับมาตินพันเพชรพลิกขึ้นนำสองต่อหนึ่งนะครับ ต้องดูก่อนนะครับ แต้มนะครับสองต่อหนึ่งมาตินได้เสิร์ฟนะครับ มาหน้าขวานะครับหนึ่งลากไปหน้าเนต วางขวามาตินหนึ่งสองสามยงหลังโอ้ได้อีกหนึ่งแต้มนะฮะ มาตินพานเพชรขยับหนีไปเป็นสามต่อหนึ่งแล้วนะครับ วางดีเหลือเกินนะครับ ขยับเข้าใกล้ในกระแทกหลังนะครับ
ของมาตินครับ
แต้มนะครับสามต่อหนึ่งนะครับเกมเสิร์ฟของมาตินไล่ขวา หนึ่งวังชันลากไปหน้าเนตกระแทกหลังนะครับขวาสุด มาตินไหลมา วางหยอดยังทันอยู่นะหนึ่งวังชัน ขวาอีกทีหนึ่งมาตินไหลหนึ่งสองสามวางขวาขึ้น จังหวะเดียวเลยนะครับ หนึ่งสองสามวางขวาหนึ่งบางชันลากไปแล้วต้องวางแล้วนะฮะ จี้หน้าซ้ายมาตินหนึ่งสองลากมาซ้ายคืนหนึ่งบางชัน ลูกนี้หน้าเน็ตจอจอโยงหลัง ยังอยู่นะฮะ กระแทกมาตรงตัวหนึ่งลากไปหน้าเนตหลังซ้ายมาตินซ้ายขวา วางซ้ายขึ้นมาโอ้ยไงเล็กซี่จังหวะเดียวจังหวะเดียวขึ้นมาเอ้ายังไงหนึ่งบางชันวางยอดมาตินหนักอยู่หนึ่งสองสามวางโอ้ นี่นะฮะสไตล์โยโย่มาตินพันเพชรมาแล้วโอ้ แต่นะครับสี่ต่อหนึ่งนะครับเกมเสิร์ฟของมาตินพันเพชร ไล่ขวาสุดมาลาบเรียบร้อยโอ้ โอ้โห อายแล้วอายแล้วนะมาตินนะ
แต้มอยู่เพียง
แต้มนะครับห้าต่อหนึ่งนะครับเกมเสิร์ฟของมาตินพานเพชร
ที่มาตินอีกแล้ว
ไหลขวามาอีกครั้งหนึ่งหนึ่งบางชันลากเข้าไป วางหลังนะฮะ
วางแล้วครับ
ลูกนี้กระแทกมาตรงตัวนะครับหนึ่งไหลไป
แล้วก็หนึ่งบางชันนี่ไม่รู้จะมุดไหน
วางขวาสุดนะครับมาตินลากมาแล้วก็ กระแทกยาวๆมาก่อนนะครับพยายามที่จะประคองเกมนะได้โอกาสถึงจะวางนะครับโดนหนึ่งบางชันวางหน้าซ้ายมาตินวางขวาขึ้นมา หนึ่งลากไปแล้วก็ ไล่หลังนะ
นับไปครับ
โอ้โหตั้งรับเหนียวแน่นนะครับมาตินโอกาสดีๆนะครับหนึ่งบางชัน หลังอีกทีนึง ยังได้อยู่โอ้ยมาได้นะหนึ่งซ้ายขวาแล้วก็หลังขวา มาตินได้ ลากมาแก้นะครับแน่นนี้นะเหนียวแน่นนะครับ
ว่าเป็นมาติน
ตั้งรับรอโอกาสนะฮะหนึ่งทางด้านของมาตินเอาหลังหลังไปไปไหนยังมา หนึ่ง ลากไปแล้วก็
ครับจังหวะนี้หนึ่งบางชัน
โอ้ยทันหัวเน็ตโอ้โห ลูกนี้สุดจริงๆนะครับหมดสิทธิ์รับสำหรับมาตินพันเพชรนะครับ
เอาเลยครับถ้าเป็นแบบนี้ฮะ
แต้มนะครับ หนึ่งต่อห้านะครับหนึ่งบางชันกระแทกน้ำหนักเอ้า ท้ายก่อนโอ้โหยังมาอยู่นะ หนึ่งบางชันลากไป วางหลังอีกครั้งหนึ่ง
เอาเลยครับมาตินเริ่ม
ยังประคองเกมมาได้อยู่นะครับมาขวาหนึ่งบางชันเริ่มจะวาง ขวาไป มาตินจังหวะสอง ลูกนี้ตะกร้อออกเป็นแต้มของหนึ่งบางชันนะครับ ขยับมาเป็นสองต่อห้านะครับ
สองห้าเลยครับ
แต้มนะครับสองต่อห้านะครับเกมเสิร์ฟของหนึ่งบางชันกระแทกน้ำหนักไปยัดตัวนะครับ มาตินอย่างนิ่งนะกระแทกมา หนึ่งรับไหลไปจังหวะสองโยงหลัง
มาตินต้องพักหรือเปล่าเอ่ย
มาตินวางซ้ายโอ้ยต้องแปรสวนจังหวะเดียวเลยนะฮะลากมาหน้าเน็ตวางซ้ายอีกทีหนึ่งแปรสวนจังหวะเดียว มาตินลาก แก้มาก่อนนะหนึ่ง ลากเข้าไป วางขวามาตินหนึ่งสองซ้ายขวาดีดมาได้อยู่โอ้ยนะวางหน้าซ้าย
ความเป็นมาตินมาแล้วครับ
ตัดไปซ้ายสุดของมาติน
นับกันรอ
วางยอดหนึ่งบางชัน จังหวะเดียวเลยนะ มาตินไหลมา กี้มายัดตัวหนึ่งรับได้แล้วก็หน้าเน็ตโยงหลัง ลูกนี้ตักกล้อ ลงนะเป็นแต้มนะครับ ขยับไล่มาเป็นสามต่อห้าสำหรับหนึ่งบางชันนะครับ แต่นะครับสามต่อห้านะครับเกมเสิร์ฟของหนึ่งบางชันนะครับกระแทกน้ำหนักไปมาตินลำเลียงมา โอ้โห ยังได้อยู่ดีดไปจังหวะเดียวเลยมาตินเป๋ไหลมายังอยู่หนึ่งลากไปแล้วก็แปหน้าซ้ายมาตินหนึ่งสองสามยกหลังมายังทันนะฮะหนึ่งยกไป
ใครจะเหนื่อยก่อนเนี่ย
แปไปซ้าย
มาติน
โอ้ยซ้ายขวาอย่างนิ่งนะมาตินกระแทกมาโอ้ยยังทันอยู่ หนึ่งลูกนี้หน้าเน็ต ตัดหน้าซ้ายโอ้โหเรียบร้อยนะครับ เอาละโดนหนึ่งบางชันคู่แล้วนะ ขยับมาเป็นสี่ต่อห้าสำหรับแต้มหนึ่งบางชันนะครับ แต้มนะครับสี่ต่อห้านะครับเกมเสิร์ฟของหนึ่งบางชัน กระแทกน้ำหนักไปนะครับหามาตินลากเข้ามา วางขวาหนึ่งรับได้แล้วก็ กระแทกหลังหน้าขวานะครับมาติน
แต่ก็อย่าลืม
ตัดยอดขวาอีกทีหนึ่ง
จังหวะเกม
หนึ่งแปรจังหวะสองไปมาตินกระชากมาหน้าเน็ต วางขวาสุดโอ้โหยังทันนะหนึ่งหงายเลขสี่ วางคืนหน้าซ้ายมาตินตักหลังเท้าแล้วก็กระแทกยัดตัวมาหนึ่งลากไป วางขวาพลิกเน็ต ลูกนี้ตะก็ออกโอ กรรมการบอกว่าออกนะฮะ ลูกกำกึ่งนะครับ ลงหรือออกลูกนี้ โอ้โหไต่เน็ตนะครับ จังหวะมันห้าสิบห้าสิบนะครับต้องรู้ภาพช้านะครับจังหวะนี้ แต่นะครับห้าต่อสี่นะครับเกมเสิร์ฟของมาตินพันเพชร
มาตินพันเพชร
ตัดยอดขวานะครับ หนึ่งลากไปหงายเลขสี่ ไล่ซ้ายนะครับ
ของมาตินเริ่มมา
มาตินกระแทกยาวมา หนึ่งไหลไปหน้าเน็ตจะจอทันหัวเน็ตนะครับหน้าขวา มาตินตัดขวามานะครับ หนึ่งบางชัน
หนึ่งมา
ตัดขวาสุดโอ้โหยังได้อยู่
ยังได้ครับ
ลูกนี้กระแทกยัดตัวมานะครับ หนึ่งบางชันไหลไป แล้วก็โยงหลังหน้าซ้าย ทางด้านของมาตินลากมากระแทกซ้ายคืนนะฮะ
มีซ้ายมี
หนึ่งบางชันไหลไป หลังขวา ยังอยู่นะมาตินตัดโยดนะฮะหนึ่งบางชันได้โอกาสหน้าเน็ตจะจ่อหยอดไม่ข้ามโอ้โหลูกนี้เบานะ เอาละมาตินอ่ะ
นี่ครับ
เอาละมาติน โอ้โหต่างฝ่ายต่างโยโย่กันนะไม่ยอมกันจริงๆนะครับ แต้มนะครับ หกต่อสี่นะครับมาตินพันเพชรขยับแต้มนะครับ หนึ่งบางชันลากไหลไปหน้าเน็ต โยงหลังหน้าขวานะครับ มาตินไหลมา เกี่มาตรงตัวนะครับหนึ่งบางชันยกเข้าไปแล้วก็กระแทกไปหลังขวามาติน อ่านะฮะแก้มาก่อนนะครับโอกาสของหนึ่งนะครับไหลจังหวะสองวางซ้าย เอามีดิน โอ้ยพลิกขวาเน็ตโอ้โห ลูกนี้พลิกเน็ตมาเฉยนะฮะ โอ้ ลูกมันทัดหัวเน็ตมานะครับทำให้หนึ่งบางชันได้รับกระชอกนะครับ โอ้โหตอนนี้นะฮะมาตินบันเพชรนะครับ ขึ้นนำเจ็ดต่อสี่นะครับ เจ็ดแต้มหลังนะครับกระโดดได้นะครับ
ได้นะครับ
เป็น เหลี่ยมถนัดของมาตินนะครับ
ทีนี้ถึงเจ็ดแล้วนะครับกระโดด
เหลี่ยมถนัดนะฮะทางด้านของมาตินนะครับน่าจะ ได้ออกลูกวางแล้วนะครับ
แต้มสุดท้ายนะครับกระโดดได้นะครับ
หนึ่งบางชันนี่น่าจะ ตั้งรับนะครับ
เอาเลยครับประกาศแล้วครับ
เกมอยู่ที่สิบสี่แต้มนะครับเจ็ดแต้มหลังสุดนะครับ มาดูนะครับมาตินบันเพชรได้เหลี่ยมถนัด เจ็ดต่อสี่มาตินได้เสิร์ฟนะครับ บางขวานะฮะหนึ่งบางชันลากไปหน้าเน็ตกระชอกไปมาตินยกมาแล้วก็ดีดเรียบร้อยได้แต้มนะ โอ้ แต่นะครับแปดต่อสี่นะครับมาตินพานเพชรได้เสิร์ฟนะครับ วางขวามานะครับหนึ่งบางชันลากไป แปรยงหลังนะครับมาตินลำเลียงมา วางซ้ายหนึ่งบางชันยังไม่หลุด โยงหลังนะ เอ้าโอ้ถอยไม่ทันนะครับมาตินนะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของหนึ่งบางชันนะครับ แต้มนะครับสี่ต่อแปดนะครับเกมเสิร์ฟของหนึ่งบางชันกระแทกน้ำหนักไปตรงตัวนะครับมาตินพานเพชรลำเลียงมา กระแทกยัดตัวมายังได้อยู่ ลูกนี้แปรวางหน้าซ้าย มาตินไกลนะฮะ โยงมาก่อนนะครับโอกาสของหนึ่งลากไปหน้าเน็ต โยงไปหน้าขวา ได้ไหม ยังได้อยู่นะครับประคองมาก่อนโอกาสของหนึ่งหนึ่งสองไป ตรงตัวนะฮะแก้เหมือนกันนะครับสำหรับหนึ่งมาตินวางมายัดตัว อุ้ยจังหวะสองนะฮะวางหน้าซ้ายหนึ่งสองแล้วก็สามหยดโอ้ยลูกนี้ วางเบาไม่ข้ามนะครับ หันหลังเดินหนีเลยนะมาตินวางลูกนี้พลาดนะครับ แต่นะครับห้าต่อแปดนะครับเกมเสิร์ฟของหนึ่งบางชันโยงหลังลูกนี้ออกนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้มนะครับเจ็ดต่อห้าเกมเสิร์ฟของมาติน มาตรงตัวเอ้าลั่นเองโอ้โหเป็นแต้มของมาตินพานเพชรนะครับ ขึ้นนำเป็นเก้าต่อห้าแล้วนะครับ แต้มนะครับเก้าต่อห้านะครับเกมเสิร์ฟของมาตินพานเพชร วางขวามานะครับหนึ่งบางชันลากไป โอ้ยแปรไม่ข้ามได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ขึ้นนำเป็นสิบต่อห้าแล้วนะครับ ขึ้นหลักสิบสำหรับมาตินพานเพชรนะครับ ไหลยาวๆนะฮะ เป็นเหลี่ยมไม่ถนัดนะฮะเอาง่ายๆนะครับหนึ่งบางชันนะครับเขาถนัดข้ามหัวแปรนะครับมาเล่นเหลี่ยมแปรล้วนๆนี่อาจจะมีการเก่งๆนะครับ ถ้าไม่ฝึกฝนหรือว่าไม่เล่นเหลี่ยมนี้บ่อยนะครับมีโอกาสหลุดได้นะครับ เอาละครับหนึ่งบางชันไหลไป โยงหลังนะครับหน้าขวา มาตินลากมาแล้วก็ไม่ทันนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ อ่าดูช็อตนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวแอดมินไปวอร์มร่างกายก่อนนะครับ เดี๋ยวท้ายเกมมาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต้มนะครับห้าต่อสิบนะครับหนึ่งช่วงตัวเลยนะครับแต้มห่างโอ้ยวางหน้าขวา หนึ่งเล่นจังหวะสองเลยนะครับไปมาตินลากกระชากมา โยงหลังนะฮะหนึ่งยังอยู่ซ้ายขวา ไปหลังคืนนะครับ ลูกนี้แก้มานะครับโอกาสลำเลียงของหนึ่งกระชากไป หลังอีกทีหนึ่งนะครับ มาติงซ้ายขวา โยงมายังอยู่นะฮะยังได้ หนึ่งไหลไปหน้าเน็ตจ่อๆทัดหัวเน็ตได้แต้มนะครับเอาละครับขยับมาเป็นหกต่อสิบนะครับ แต้มนะครับหกต่อสิบนะครับเกมสิบของหนึ่งกระแทกน้ำหนักนะครับไล่หน้าขวามาตินลากมาแล้วก็ โอ้โหกระแทกมายังอยู่ โยกเข้าไป ยัดตัวนะครับ มาตินยัดคืนมานะครับ หนึ่งบางชันไหลไปแล้วก็ ตัดหน้าซ้ายนะครับ มาตินหนึ่งสองมา
รอเลยครับ
โยงหลังนะฮะหนึ่งได้ไหมยังได้อยู่นะครับ แปรโยงหลังคืนนะครับมาตินหนึ่งสอง
มาติน
หน้านี้จอๆวางขวา เอ้าโอ้โห เป็นแต้มนะครับ ไล่บี้มาเป็นเจ็ดต่อสิบนะครับสลับทางด้านของหนึ่งบางชันนะครับแปรสวนไปเลยนะครับ
เวียดนามทดแทนครับคุณตะวันนะครับเจ็ดสิบครับ
น้องหนึ่งน้องมาตินหนึ่ง
โอ้ยมาตินครับ เอาเลยโอ้โหเอาเลยครับ
ไม่รู้ทำ
โอ้โห ถ้วยรางวัลเนี่ยยังได้ใบเหลืองมาเนี่ย
น้องหนึ่งถ้าหลังเท้านี่สู้ไม่ได้นะ
สิบต่อเจ็ดครับอุณหภูมิอยู่ที่เดิมครับห่างกันที่สามแต้มมาตินสิบแต้มครับ
ต้อง ถ้าแปร
มา
แปรก็ฝั่งโน้นก็สู้น้องหนึ่งไม่ได้
เนี่ยหนึ่งบางชันเริ่มที่จะช้าเลยครับ
ก็เลยเอา ใครถนัดใครถนัดมัน
มาติน โอ้ยเอา
เจอกันครับ เใครถนัดมัน
นี่เลยครับมาตินนะ
เจอเหลี่ยมนี้ ยังไม่แก้ครับผมเลยให้น้องหนึ่งก่อนครับผมที่แรกว่าจะน้องพับแก้แล้วล่ะ
แต้มยังอยู่ที่สิบต่อเจ็ดครับ
น้อง จินเอ้ยน้องหนึ่งขอออกครับ
มาดูเกมเสิร์ฟของมาติน
ก็เลย
เอาละครับหนึ่งบางชันพยายามที่จะไล่เลียงครับ
พับยังชะลอก่อนครับยังยังยัง
นี่มาติน
เดี๋ยววันไหน
ขยับแล้วครับ
เดี๋ยวรอ
ด้านขวา หนึ่งบางชันก็ต้องโจมตีทางด้านซ้ายแล้วครับซ้ายครับมาติน
น้องมาตินหนึ่งน้องมาตินสอง
เคลื่อนที่ กดแล้วครับด้านขวาอีกแล้วครับมาตินนะ โอ้โห ไม่รู้จะเอามุกไหนแล้วเลยครับจังหวะของหนึ่งบางชัน มาตินวันนี้
เคยจับคู่กับ
แต้มอยู่ที่สิบสองต่อเจ็ดครับโมเมนตัมอยู่ที่
หัวหน้าบานเพชรนะครับ
มาติน
ก็เลย
เอาเลยครับหนึ่งบางชันแปรด้านขวาขวาอีกครั้งหนึ่ง
เทกันได้แต่ว่าแต่ไม่มีใครเล่นครับพูดง่ายๆ
โยกที่ขวาของมาตินครับ เลือกเอา เอาเลยครับ มีโอกาส เจ็ดสิบสิบสองครับ เจ็ดสิบสองครับ โอ้โหมาตินครับจังหวะนี้
วงนอกครับเยอะมากๆครับ
แต้มอยู่ที่แปดต่อสิบสองครับมาติน
มาตินโอ้มาหลัง
หนึ่งบางชัน
หนึ่งยังได้แปรหนึ่งสอง
พยายามที่จะเล่นด้วยแปรล้วนๆเลยครับยังไม่กระโดดครับหนึ่งบางชัน
ไปหลังเหมือนกัน มาตินหนึ่งมาตินสอง
มาครับมาติน
มาหลังเหมือนกัน หนึ่งไปหนึ่งไป
แปดต่อสิบสองนี่แหละฮะสุดแล้วครับมาตินอู้มีความเร็วมากๆครับสปีดต้นของมาติน
หนึ่ง มาตินมาหลังเหมือนกันน้องหนึ่งหนึ่ง
อยู่ที่หนึ่งบางชันแล้วครับเลือกที่จะวางยังไงฮะ
สอง มาตินยังได้หนึ่ง
บางครั้งจังหวะไม่มา แต้มอยู่ที่เก้าสิบสองครับ มาติน
ตอนนี้เก้าต่อสิบ
เลือก กดทำยังไงฮะหนึ่งบางชันเอา เอาเลยครับกรรมการยังไม่คุยครับ
หนึ่ง สอง มาตินโดดยอด
มาติน หนึ่งบางชันนี่ฮะ โอ้โห ลุกไม่ขึ้นนะครับ
หรือว่าสี่ร้อยไทย
แต้มอยู่ที่สิบสองต่อเก้าครับ
น้องมาตินจะ
มาติน
มา
ตีที่ซ้ายของหนึ่งบางชันครับ
ไปหลัง
มาตินเลือกที่จะกดดันยังไงครับกระโดดแล้วครับส่งเลยครับนี่ฮะส่งเลยครับ โอ้โห ลุกไม่ขึ้นแล้วครับ หนึ่งบางชัน โอ้ต้องยอมรับครับว่ามาตินกันเลยครับมาติน มาครับ อาจไม่แน่หนึ่งบางชันอาจจะมีสิทธิ์กลับมาได้เหมือนกัน
น้องมาติน
โค้งสุดท้ายของมาตินครับ สิบสามต่อเก้า เกมหรือไม่เกมครับ เกมหรือไม่เกมครับสิบสามเก้า
น้องหนึ่งแปรหนึ่งแปรสอง
แต่ซ้ายครับ หนึ่งบางชันเอา เลือกที่จะเล่นสูงครับ
น้องมาติน
มาตินเลือกเลยครับเอา
น้องหนึ่ง
โอ้โหนี่ฮะ เรียบร้อยไปแล้วครับผม โอ้โห
ไหว้
เอาชนะไปด้วยสกอร์สิบสี่ต่อเก้าครับ
ครับผมก็สรุปนะครับเป็นทางด้านของ
มาติน
มาตินพานเพชรนะครับฟอร์มก็ยังสดร้อนแรงเหมือนเดิมนะครับเอาชนะหนึ่งบางชันไปได้นะครับไฟต่อไปเจอกับใครนะครับตามลุ้นกันนะฮะ ก็ขออนุญาตนะครับ ตัดไลฟ์สดคู่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สกอร์สิบสี่ต่อเก้า